นายกเศรษฐา นั่งสองแถวชมวิวเมืองพัทยาก่อนเดินพบปะผู้ประกอบการ Walking Street นักท่องเที่ยวแห่ขอเซลฟี่พรืบ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาคืนวันนี้ ยี่สิบสอง มิถุนายน นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา พลตำรวจโทสมประสงค์ เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง และคณะได้นั่งรถประจำทางสองแถวเยี่ยมชมบรรยากาศนักท่องเที่ยว ถนนเลียบชายหาดพร้อมพูดคุยหารือพัฒนาผลักดัน ด้านการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ กระทั่งเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ลงจากรถสองแถวเข้าถนน Walking Street พัทยาใต้ แหล่งพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของเมืองพัทยา โดยมีผู้ประกอบการยืนรอให้การต้อนรับพร้อมมอบดอกกุหลาบสีแดงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นได้ตรวจเยี่ยมจุดบริการนักท่องเที่ยวของตำรวจท่องเที่ยวพัทยา โดยนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยสอบถามรับฟังปัญหาจากเจ้าหน้าที่ประจำจุด ก่อนจะมอบนโยบายเรื่องการเข้มงวดดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวให้รู้สึกปลอดภัย จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้มีการเดินพบปะพี่น้องประชาชน ที่เปิดธุรกิจร้านอาหารและผับบาร์ตลอดสองฝั่งข้างทาง เพื่อสอบถามปัญหาที่ผู้ประกอบการในการค้าในช่วงนี้ นอกจากนี้ตลอดสองข้างทางได้มีนักท่องเที่ยวชาวไทย และต่างชาติต่างพากันแห่เซลฟี่ขอถ่ายรูปคู่กับนายกรัฐมนตรีของไทย ในการมาเยือนถนน Walking Street ในครั้งนี้ ซึ่งพบบรรยากาศในคืนวันเสาร์เป็นไปด้วยความคึกคัก ธีรวัฒน์ ทองมารายงาน
ต่างจังหวัดหมดครับ แม่ครัวเชฟเก่า แต่อยากให้ หลายปี
ร้านอะไรเอ่ย ร้าน
ครับครับ
ขอก่อนครับ เคยเคยมา
เคลื่อนไหวข่าวสารสาระต่างๆและความบันเทิง แหล่งที่กินที่เที่ยวและขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆในจังหวัดภาคตะวันออกได้จากทุกแพลตฟอร์มของตะวันออกทูเดย์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ